สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ก็จะมาทำเมนูไข่นะคะ คือ ย่างไข่ยัดไส้ทรงเครื่องนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็จะนำไข่ที่เราเตรียมไว้นะคะ วันนี้เราใช้ไข่ประมาณ4ฟองค่ะ ตอกไข่ใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะ ค่ะ หลังจากตอกไข่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาปรุงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ค่ะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ เกลือเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็คนเข้าให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่ตีให้เขาแตกฟองนะคะ เราจะใช้วิธีการคนเอาค่ะ จากนั้นเราก็เพิ่มหมูสับลงไปนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ พอได้ที่แล้วเข้ากันดีเราก็จะเติมผักชีลงไปนะคะ บางคนก็จะเติมต้นหอมลงไปด้วยก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เติมผักชีลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็พักไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมไส้ค่ะ ค่ะ หลังจากเตรียมไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้ว เราก็จะมานำไข่ยัดเข้าไปในไส้นะคะ เราจะใช้กรวยนะคะ เป็นตัวช่วยในการยัดไส้ครั้งนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เอาไส้ใส่เข้าไปในกรวยนะคะ เพื่อที่จะได้สะดวกในการยัดไส้นะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ค่ะ ค่ะ ใส่ไส้ในกรวยเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พอเราจับได้ จากนั้นเราก็มามัดปมค่ะ เพราะว่าไข่มันเป็นของเหลวเนาะ มันยัดง่าย แป๊บเดียวก็ไหลปื๊ดลงถึงสก้นไส้แล้วนะคะ พอใส่ไข่เข้าไปจนหมด ไข่เราแล้วนะคะ เราก็จะมามัดปมอีกด้านหนึ่งไว้นะคะ เพื่อที่ไข่จะได้ไม่ไหลออกนะคะ เวลามัดเราก็จะ ไล่อากาศออกนะคะ ให้เหลือฟองอากาศน้อยที่สุดนะคะ หลังจากได้ไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมตั้งหม้อเพื่อที่จะนึ่งไข่ของเรานะคะ ก็เอาน้ำใส่หม้อรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้นนึ่งค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่เราขึ้นนึ่งค่ะ ใส่ในลังถึงนะคะ เอาขึ้นนึ่ง สักประมาณ 30 นาทีนะคะ หรือจนกว่าไข่จะสุกนะคะ ค่ะ ในระหว่างที่เราเอาขึ้นนึ่งนะคะ สังเกตว่าเราจะใส่ ไม้หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ มาคั่นระหว่างฝาหม้อกับตัวหม้อนะคะ ตรงนี้เราเอาใส่เพื่อป้องกันไข่มันแตกนะคะ หรือไข่มันดันมากขึ้นกว่าปกตินะคะ เพราะเวลาน้ำมันเดือดมันร้อนมันก็จะดันไข่เราพองขึ้นได้นะคะ อันนี้เราก็ใส่เพื่อระบายอากาศข้างในความร้อนแรงดันข้างในออกนะคะ ค่ะ มันจะช่วยได้ดีกว่าเราต้องไปคอยเทียวเปิดดูเปิดดูนะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไข่ของเราก็สุกแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ สีสวยเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทดสอบดูนะคะว่าไข่เราสุกถึงข้างในหรือเปล่านะคะ เอาไม้จิ้มฟันค่ะ แทงเข้าไปข้างในนะคะ จิ้มดู ถ้าไข่สุกก็จะไม่มีเป็นน้ำไข่ออกมานะคะ เราจะมองเห็นได้นะคะ จะเป็นเนื้อไข่แน่นๆออกมาเลยค่ะ ค่ะ เราเอาไข่ออกมาพักให้เขาเย็นตัวลงสักหน่อยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปตัดชิ้นค่ะ หลังจากตัดชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเสียบไม้เพื่อย่างนะคะ เสียบในไม้เสียบลูกชิ้นเราธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเอามาเสียบนะคะ ให้เอาไม้ที่เราจะเสียบนั่นนะคะ ไปแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาเราไปย่างไม้จะได้ไม่ไหม้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสียบเรียบร้อยแล้วนะคะ เสียบไม้ย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาย่างในหม้อ Air Fryer นะคะ พอดีเราไม่มีเตาย่างเหมือนที่เมืองไทยนะคะ เราก็ใช้หม้อนี้ย่างแทนนะคะ หั่นด้านหนังขึ้นนะคะ เพื่อที่เขาจะได้แห้งกรอบนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ ย่างไข่ยัดไส้ของเรานะคะ ดูสีสวยน่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เอามาจัดใส่จานนะคะ เตรียมรับประทานได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เราจะทานคู่กับน้ำจิ้มพริกธรรมดานี่แหละค่ะ เราใส่น้ำปลาพริกผง แล้วก็น้ำมะนาวแค่นี้นะคะ ทำง่ายๆนะคะ ทานคู่กับไข่เรานะคะ อร่อยทีเดียวค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ